มาเลยมาเลยพี่แชมป์พี่แชมป์ตามมานะสนใจไหมนอน อุดรคืนหนึ่งกับพ่อกับแม่กับย่ากับยาย ของกินเยอะแยะเลยใกล้เซเว่นด้วย ตอนเช้าก็ไปทำงานกับพ่อกับแม่ไปโรงเรียนพร้อมพ่อพร้อมแม่ ดูน้ำพุ น้ำพุใหญ่จะยับ
โอ้โฮ น้ำพุสูงมาก เนี่ย
พรุ่งนี้คนเยอะเลยอ่ะ
พรุ่งนี้คนจะเยอะมาก
อ๋อ สามารถริมนี่ก็เขาถนนอาหารหมดเลยนะเนี่ย
อ๋อ ที่ว่าเราขี่กายแม่นบ่
เออโอ้มันเป็นถนนอาหารหมดเลยนะนี่
ขี่รถผ่านนั่น ก็ใหญ่อยู่
ของกินนี่ อ๋อเป็ด
ก็หนองประจักษ์
สองตัวอยู่นู่นตัวใหญ่อยู่นู่น
จริงๆมันมีตั้งเยอะ จริงๆมันมีตั้งหลายตัว